คุณผู้ชมครับพูดถึงเบเกอรี่ในบ้านเราเนี่ยมีเยอะมากมายเลยนะฮะมีหลากหลายสไตล์ด้วยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นฝรั่งเศสอังกฤษอิตาลีนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับพามาร้านสไตล์ Swedish กันบ้างนะครับ
ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ อี พี พี
สวัสดีครับคุณเปิ้ลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้ามาในร้านแล้วอยากจะให้อธิบายหน่อยว่าร้านในสไตล์ Swedish นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ร้านสไตล์ Swedish นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ที่ตกแต่งแบบเรียบง่ายหรือเน้นความอบอุ่นนะคะให้ลูกค้ารู้สึกอบอุ่นเวลามาที่ร้าน
อืม ครับ
ร้านของเรานี่ก็เป็น Rocket สาขาที่ สาม แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ละแวกนี้ก็จะเป็นลูกค้าญี่ปุ่นเยอะ เราก็จะมีการปรับเปลี่ยนเมนูให้เข้ากับลูกค้าที่อยู่ในบริเวณนี้ให้มากขึ้นนะคะวันนี้นะคะเมนูเครื่องดื่มก็จะเป็นเซนโทรเปสค่ะเซนโทรเปสเป็นน้ำแตงโมผสมกับน้ำเสาวรสสดนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
เทใส่ถ้วยใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพ แล้วก็ top ด้วยวานิลาซีรัปตกแต่งด้วยเสาวรสและใบมินท์ค่ะ ทานคู่กับอิชิโกะค่ะ อิชิโกะก็เป็นขนม signature ของทางร้านเรานะคะ
อืม
ทานคู่กันรับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูนะครับขนมของกินเครื่องดื่มอร่อยๆนะครับสไตล์ Swedish นะครับลองแวะมาที่นี่ได้ที่ร้าน Rocket Coffee Bar อยู่ตรงไหนครับ
โครงการพิมาน สี่สิบเก้า สุขุมวิท สี่สิบเก้า ค่ะ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ อี พี พี นะครับมอบให้ทางร้านเอาไว้ใช้หนึ่งชุดเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับอย่าลืมแวะมานะครับอร่อยติดจรวดครับ
อี พี พี บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ ช่วงสามฮาพาไปชิม สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง อี พี พี มีค่าใบละสองบาทใช้แลกซื้อสินค้า อี พี พี
มาเข้ามาเลยนี่วันนี้แหละที่ฉันจะพาพวกเธอสองคนเนี่ยมารับประทานอาหารเขาบอกว่าอร่อยมากแล้วหล่อด้วย
อุ้ย
ที่เขาบอกว่าทั้งหล่อและอร่อยอะค่ะพี่ตี๋อ้วนขา
กรอบทั้งตัว
เดี๋ยวกินอะไรกรอบทั้งตัว
อาหารนะคะ
อ๋อ ดังนั้นเราไปดูเลยนะครับว่าร้านเนี่ยหล่อแล้วอร่อยจริงหรือเปล่า
ร้านนี้ครับ Chapter ยี่สิบหก ที่เขาว่าหล่อด้วยอร่อยด้วยกับห้าหนุ่มนะครับที่ลงทุนทุบกระปุกมาหุ้นกันเปิดร้านแต่วันนี้มาแค่สามหนุ่มก็ทำให้แต่งแต่งและอรชรเนี่ยใจละลายซะแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะมีทีเด็ดเมนูน่าสนใจอะไรบ้าง
และตอนนี้นะครับเราก็จะโอ้โหพร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้ว
ก็นิดนึงอะค่ะเออชื่ออะไรคะ
แล้วมารวมตัวได้ยังไงคะเนี่ย
เออแล้วเปิดปิดกี่โมงคะที่ร้าน
เดี๋ยว
เปิดกี่วันอะไรยังไงบ้างคะ
เนี่ย
เดี๋ยว
จริงๆแล้วอยากจะตอบมากเลยครับแต่ตอบไม่ทัน
ใจเย็นๆค่ะ
จริงๆพวกคุณก็อยู่ในวงการเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับเคยเคยอยู่ครับ
ใช่ไหมอย่างแซมนี่เป็นพิธีกรใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
อุ้ย
เออแล้วเนี่ยอย่างโอ๊ตอ่ะ
อย่างผมเคยอยู่วง Nice to Meet You ครับ
เออเนี่ย
ใช่ไปไหนคนก็รู้จักเอา nice to meet you nice to meet you
ได้สมิยู
ใช่ดังครับดัง
นี่แล้วยูกิอ่ะยูกิญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
ญี่ปุ่นนี่พูดไทยไม่ได้
อันนี้พูดไทยไม่ได้
ให้
พูดไทย
ครับ
แนะนำตัวหน่อยไหม
ไม่ได้
ต้องแนะนำตัว
ยูยูกิมิโก้เท่าไหร่เลย ゆうきです。えっと、身長ひゃくななじゅうなな、体重ろくじゅうです。
สวัสดีครับเขาชื่อยูกิครับ
อ๋อแค่นั้นน่ะเหรอ
แค่นั้นนะครับ
เอาพูดแค่นี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงยูกิกลัวคนข้างๆมั้งไหมฝั่งนู้นน่ะ
อันนี้
กลัว อันนี้ภาษาไทยเลยกลัวครับ
เป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
ลักษณะมันจะเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งไอ้ไทยญี่ปุ่นดินแดงแน่เลย
บ้าแล้วสนามฟุตบอล แล้วทำไมอยู่ดีมาเปิดร้านอาหารขายสปาเกตตี้ขายเครื่องดื่มขายขนมเค้กเพราะอะไร
อย่างเราอย่างเราจบ เอ แบค กันมาหมดครับ
ครับ
เราก็รู้ว่าเออเด็ก เอ แบค เนี่ยต้องการที่อ่านหนังสือต้องการ community ย่อมย่อมซึ่งเราคิดว่าเออเราเข้าใจตลาดตรงนี้ที่สุดเลยมาเปิดตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึงมันเป็นเหมือนเป็นเทรนด์ด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างจำเป็นกาแฟเครื่องดื่มหรือขนมหวานทุกวันนี้ก็เป็นเหมือนปัจจัยที่ห้าเป็นไรครับพี่
ทีนี้ผมถามนิดนึงร้านคุณเนี่ยโอ้โหข่าวเขาเล่าเลยว่าเปิดมาไม่กี่เดือนเนี่ยคนเขามากินของอร่อยหรือเขามาดูเจ้าของร้าน
ใช่เขาต้องมากินของอร่อยสิครับ
นะ
อยากได้ต้องกินของอร่อยเจ้าของร้านจะเป็นของแถม
อย่าง
อยากกินมากเลย
อย่างอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้อะถ้าถ้าหากว่าซันนี่มาอย่างเงี้ยซันนี่มาดื่มน้ำเปล่าแล้วก็กินเจ้าของ
ดื่มน้ำมนต์ค่ะชอนนี่อ่ะกินตกกินเขียดไป
เมนูที่ร้านเด็ดๆของ Chapter ยี่สิบหก นี่ต้องมาทานอะไรครับ
จริงเมนูของร้านที่เป็น signature ของข้าวเนี่ยคือสปาเกตตี้ white sauce ไข่ออนเซ็นครับ
สปาเกตตี้อ๋อที่เป็นเส้นๆแล้วก็มีน้ำยา
นั่นมันขนมจีน
อ๋อไม่ใช่หรอครับ
นี่สปาเกตตี้ แล้วก็บอก toast ที่นี่ไม่เหมือนคนอื่น
ไม่เหมือนครับ
อ่า
ถ้าเป็น toast ปกติเนี่ยคือเขากินพวก honey toast พวกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ของเราเนี่ยจะเป็นเขาเรียกชื่อว่า
ใช่
Black Forest
อืม
เป็นเมนูที่เรา create ขึ้นมาเองครับ และอีกอย่างหนึ่งคือซูชิ French roll ครับก็คือเป็นเหมือนกับว่า
อ่า
toast เนี่ยปกติต้องกินหลาย ๆ คน แต่ว่าซูชิ French roll เหมือนเรา roll toast ทั้งก้อนนะครับให้มาอยู่ในไม่กี่คำแล้วรสชาติอยู่ครบทุกอย่าง
โอ้โห มาแล้วนี่เห็นไหมสปาเกตตี้ white sauce ไข่ออนเซน signature เขาอันนี้ Black Forest ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าเป็นซูชิ French roll
โอ้สุดยอดนะ
มาก
งั้นพี่กินก่อนเลย
พี่ตี๋อ้วนน่ะ
กินมาเยอะแล้วค่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราสองคนค่ะพี่ตี๋อ้วน
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเค เห็นว่ามาครั้งแรกได้เลย
เอ้ย
นี่แกทำให้เหมือนคนหน่อยได้ไหมกินให้คำรามโคอยู่นั่นน่ะ
พี่ชอนกินออริกาโน่ไปเนาะ กินเส้นเอง
อืมทานไปเลยนี่ พี่ทานกาแฟดีกว่า เก็บร้อนก็ร้อน เก็บเย็นก็เย็นถ้วยก็ดีจริง ๆ นี่ไม่ร้อนมือด้วยเห็นไหม
ค่ะ
อืมอร่อยมาก
กินเยอะๆ เดี๋ยวก็รู้ชะตากรรมกินในระหว่างทานนะครับ ผมก็มีนะครับผลิตภัณฑ์โดยทางรายการมอบให้กับเจ้าของร้าน หนึ่ง ชุดนะครับ แล้วก็มีถ้วย อี พี พี มอบให้ หนึ่ง กระเช้านะครับ หลังจากทานเสร็จชิมเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีช่วงนี้ครับ เจ้าของร้านชี้ชะตา ร้านอยู่ไหนครับน้องแซม
ครับผมร้านนะฮะที่อยู่ซอย เอ แบค บางนาครับหรือซอยวัดบางเสาธงนะ ถ้ามาทางด่วนนะครับ ลงทางด่วนบางบ่อปุ๊บชิดซ้ายเลยครับ เข้าซอยมาประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะฮะจะอยู่เยื้องกับหอพัก จี วี ซี ครับ Chapter ยี่สิบหก ครับ
ส่วนตอนนี้นะครับเราจะมี สอง ป้ายชี้ชะตานะครับให้เลือกนะครับ ป้ายที่ หนึ่ง เป็น food liner ชามสะอาดนะครับป้ายที่
ครับ
สอง เป็นถ้วย Air Pack จาก อี พี พี นะฮะเลือกดีๆครับ พวกเรากินฟรีเลย
อ่า
แต่ถ้าเลือกพลาดจะมีคนใดคนหนึ่งล้างจาน
โอ้
เออเอาอะไรเอาอะไร
เอาเบอร์เอาเบอร์สองแล้วกันครับ
เบอร์สองนะ
แสดงว่าพี่อยากกินหนูใช่ไหมคะ
เอามาดูครับแต่งแต่งจะรอดไหมหนึ่ง
พี่หนูลุ้นอะไรอ่ะ
สอง สาม ฟึบฟึบล้างจาน ถ้าเกิดป้ายนี้นะเปิดมาปุ๊บอรชรก็ได้กินฟรีไปเลยครับ
เหมือนเหมือนมีคนมาเข้าฝันนะครับว่าแบบจะมีคนมาล้างให้ผมก็เลยยังไม่ได้ล้างเลย
อ่า ดีมากงั้นไปตีฟองไปเลยครับแต่งแต่งเชิญค่ะ
คนหล่อใจร้ายอ่ะ
เราจะไม่ลืมนาย
เชิญกันเลย
ไม่รักแล้ว อยากให้เขารู้ รู้กันทั่ว ว่าฉันเจ็บ เจ็บแค่ไหน
ร่วมสนับสนุนโดย วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย